นะก็ไอ้นี่ไงเรื่องหมอปลาเมื่อวานนี้มีคนถามเรื่องหมอปลาผมก็เลยไปติดตามข่าวมาก็ที่มีคนหนึ่งแถวปากน้ำ เป็นคนเพชรบูรณ์อะไรเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดน เขาเรียกอะไรโดนไสยศาสตร์ นะโดนไสยศาสตร์ทิพย์ ว่าโดนเสกตะปูเข้าท้อง ตั้งแต่สมัยเด็กๆพอวันดีคืนดีไอออกมา เป็นเลือดพร้อมตะปู4ตัวโอ้โหฟังแล้วแม่งชิบหายนะ แต่ถ้าเป็นกูฟังเนี่ยกูไม่เชื่อทันทีเลย เพราะผมไม่เชื่อเรื่องส้นตีนพวกนี้พวกไอ้ไสยศาสตร์ทิพย์ทั้งหลายเนี่ยร่างทรงทิพย์ นะตะปู 4-5 ตัวจะเข้าไปอยู่ในท้องได้ไงแล้วเวลามึงจะไอมันจะออกมายังไงมึงนึกถึงคอดิ เพื่อนผมเป็นหมอบอกเป็นไปไม่ได้หรอกแม่งออกมาได้ยังไงตะปูตัวใหญ่มาเริ่มเทิม ก็แม่งก็เป็นเรื่องทิพย์ตรงนั้นเนี่ยคือเรื่องโกหกสมัยนี้คนไทยเนี่ย นะมีบางคนเนี่ยที่แม่งชอบทิพย์ตลอด ตั้งแต่เมืองทิพย์มาเนี่ยตอนนี้แม่งก็ทิพย์มันทิพย์หายเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นทำไปทำมาหมอปลาไปตรวจสอบแล้วแม่งก็ยอมรับว่าจริงๆแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูโกหกขึ้นมาทั้งนั้น นะไอ้ทีวีทั้งหลายเนี่ยแม่งก็ทุกช่องก็เอาแต่เรื่องนี้ไปเล่น นะ ทีวีเมืองไทยเดี๋ยวนี้คุณภาพแม่งแทบไม่มีเลย รายการทอล์กแม่งก็เอาแต่เรื่องปัญญาอ่อนเนี่ยเรื่องไสยศาสตร์เรื่องหาเหวผีกระสงกระสือร่างทรงเต็มไปหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้การดูข่าวสารทางทีวีเนี่ยแม่งจะแทบไม่ได้ประโยชน์หาเลย เนี่ยวันๆเนี่ยมีแต่เรื่องไสยศาสตร์นะไอออกมาเป็นตะปู มันจะไอออกมาได้ยังไงประตูตัวมันเริ่มเทิมเท่าฝ่ามือ สุดท้ายก็หมอปลาไปจัดการ นะก็ยอมรับว่าทุกอย่างเนี่ยแม่งโกหกขึ้นมาทั้งนั้น เนี่ยคนสมัยนี้แม่งไม่กลัวบาปบุญคุณโทษไม่กลัวคุกตารางหลอกลวงประชาชนทีวีนักข่าวแม่งก็ไปทุกช่องเลย เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ แพร่กระจายเรื่องที่หลอกลวงมอมเมาประชาชน นี่คือปัญหาทีวีไทยเป็นเงี้ย เพราะอะไรเพราะว่ามันต้องการเรตติ้งเพราะคนไทยแม่งชอบเรื่องผีสางนางไม้ผีกระสืออะไรต่างๆเรื่องปัญญาอ่อน นะมีคนดูเรตติ้งได้แต่ประชาชนไม่ได้เหี้ยอะไรเลย นะประชาชนไม่ได้เหี้ยอะไรเลยกับการนำเสนอข่าวของสถานีโทรทัศน์พวกนี้ แม่งปัญญาอ่อนพิธีกรแม่งก็ชอบมาเรื่องเหี้ยๆอย่างเงี้ยไม่ เรตติ้งดีสปอนเซอร์เข้า นะแต่ประชาชน ได้เหี้ยอะไรจากรายการพวกนี้ไม่มี นะครับแต่คนก็ชอบถามอยู่นั่นนะกูเลยต้องไปดูมาแล้วก็ต้องมาตอบคำถามว่าพวกนี้มันพวกหลอกลวงประชาชน นะพวกไร้สาระ เปลืองเน็ตเปลืองไฟ ก็เหมือนบ้านกกอกอะ คดีบ้านน้องชมพู่เนี่ยแม่งมีเรื่องอยู่นิดเดียวนะว่าใครเป็นคนฆ่าเด็กโอ้โหแม่งก็ปั่นกระจนในชิบหาย นะ จนทำให้เกิดดาราประจำบ้านกกอกร่ำรวยกันเลยทั้งร้องเพลงทั้งอะไรต่ออะไรยูทูบ 30-40 ช่องทำมาหากินกันโอ้โหเนี่ยดูบ้านกกอกเนี่ย แม่งมีเรื่องอย่างนี้มีเรื่องนิดเดียวครับว่าใครฆ่าน้องชมพู่ตายแม่งกลายเป็นละครบ้านกกอกไปเลยเป็นตอนตอนเป็น EP 1 EP 2นะไอ้พวกทีวีก็ช่วยกันปั่นข่าวถามประชาชนได้หาเลยไม่มี นะทำให้คนบางคนนี่ดังขึ้นมาเลยเป็นนักร้องบ้าง นะเป็นอะไรเขาเรียกอะไร พรีเซนเตอร์บ้าง ร่ำรวยกันชิบหายยูทูบอะไรต่างๆคือคนไทยชอบนะแต่ถามว่าผิดหรือถูกครับ มันก็ไม่ผิดไม่ถูกแต่ว่าคนไทยก็ชอบอย่างเงี้ยข่าวก็นำเสนอแม่งเป็นละครไปซะ นะปั้นแต่งอะไรต่ออะไรกันไปโอ้ยนะครับนี่ป่านนี้ปีกว่ายังไม่จบเลยไอ้บ้านกกอกอะไรเนี่ย นะร่ำรวยกันไปทนายก็ร่ำรวยกันไป บางคนก็ได้ YouTube เป็นช่องบางคนก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ นะอะไรเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรวะขายเลยขายชาขายไปจัดรายการไปก็จิบชาไป นะทุกคน happy นะครับเข้าใจนะ ทนายผมกินทอมกระท่อมผมมีโรคความดันสูงแต่ตอนนี้ผมไปฉีดวัคซีนมาความดันผมกลายเป็นปกติแล้วอ๋อเลยครับนะครับอ๋อนะฮะอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่านะจริงเท็จยังไงเนี่ยผมไม่ยืนยัน นะคุณจีรวัตรเขาพูดมาอย่างนั้น คนดูข่าวชอบของแปลกๆเรื่องผีสางนางไม้ไสยศาสตร์นะครับมนต์ดำมนต์อะไรต่างๆบางคนก็ไปทำเสน่ห์ นะผัวไปมีเมียน้อยก็ไปแก้ผ้า ไปทำเสน่ห์แล้วก็ให้หมอทำเสน่ห์ร่วมเพศอะไรเงี้ยโอ้โหเสียเนื้อเสียตัวไป เสียเงินเสียทองไป นะยอมให้หมอเสน่ห์ นะครับจับหน้าอกจับของสงวนจับอวัยวะเพศบางคนก็โดน กระทำชำเราโดนข่มขืนอะไรเยอะแยะมากมายนี่มันคนเรามันงมงายไปทำของให้ผัวกลับมารัก ก็มีข้อแม้ว่าเดี๋ยวจะต้องให้หมอทำเสน่ห์เนี่ย ทดลองดูก่อนนะ เนื่องจากอวัยวะเพศของหมอเสน่ห์นั้นได้ลงวิชาอาคมเรียบร้อยแล้วพอหลังจากนั้นก็เป็นไง นะก็มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยก็ไปเสียเนื้อเสียตัวเนี่ยเนี่ยคนเราเนี่ยไปหลงเชื่ออะไรเนี่ย มันงมงายมากนะ ผัวไม่รักก็ไม่เป็นไรนะเราก็ดูจะอยู่กันได้ก็อยู่ไป นะแล้วก็ปรับปรุงตัวเราถ้าดูแล้วไม่ไหวก็เป็นไงเลิกกันตัวใครตัวมัน จบไปหาผัวใหม่เลิกจบ นะครับว่ากันไปครับ นะครับมีอะไรครับ นะครับ FC นะครับคุณหานครับสวัสดีครับทุกคนครับ จุกรูจุกรูนะครับจุกรูนะครับรายการเราทั้งจุกรูทั้งหยี่ฮิ้วครับสัญลักษณ์รายการเราเอาสบายสบายไม่ต้องเครียด นะครับนะ นะครับช่วยเสก อะไรเนี่ยนะนะครับนะครับว่ากันไป นะครับอาจารย์พูดถูกใจครับขอบคุณมากครับนะครับจุกรูกันนะครับ นะ YouTube คนดูอยู่ 2,500 นะครับ Facebook ก็ประมาณ 3,000 นะครับ แล้วก็ TikTok 150 คน ส่วน Clubhouse เราก็ ยังเหนียวแน่นครับมีคนดูอยู่เท่าไหร่วะ8 9 10 11 คนเนี่ยก็ขอบพระคุณนะครับ Clubhouse ใครอยากจะตามก็ไปกด คำว่าเดชานะฮะ DECHA เดชานะครับเข้าไปนะครับผมก็ Clubhouse ก็ให้เขาฟังอย่างเดียวไม่ต้องพูด นะเพราะตอนนี้ผมก็ขอพูดของผมคนเดียวแล้วกัน นะครับนะใครอยากถามก็ไปถามในแพลตฟอร์มอื่นนะครับ ย้อมผมแล้วหล่อเลยครับอาจารย์นะครับก็ดีอย่างนึงจริงๆแม่งแก่แล้วจะ60นะครับจริงๆก็อยากจะยอมรับความจริงให้แม่งแก่งอกไป FC บอกไม่ได้ดูทุเรศไปทำการย้อมมาหน่อยก็ยอมไปก็เหมือนกับคนที่ไม่ยอมรับความจริง เหมือนผู้หญิงอะแก่หน้าเหี่ยวนะหน้าเหี่ยวก็ไปฉีดโบท็อกซ์ นะหน้าอกเหี่ยวก็ไปเสริมเต้าเสริมอะไรก็ไป นะหน้าเหี่ยวก็ดึงหน้าจากข้างล่างดึงจากข้างหน้าไปรวมไว้อยู่ข้างหลัง กลางคืนผัวตื่นมาตกใจชิบหายจับไปที่หน้าไปดึงอะไรดึงมาก็ชิบหายหนังหน้าเมียเราไปอยู่ข้างหลังหมดแล้ว นะครับบางคนดึงไปดึงมาก็ปากเบี้ยวบางจมูกเบี้ยว นมเนิมไปทำมาก็นมเน่ามีเคยมาปรึกษาผม นะครับ นะหน้าอกเล็กก็ไปทำให้มันใหญ่ขึ้นทำไปทำมาชิบหายเลยเน่าเลย นะเน่าต้องไปตัดทิ้งพอตัดทิ้งบอกผัวบอกว่าเวลามีเพศสัมพันธ์แล้วไม่มีอารมณ์นะครับไม่ได้จับหน้าอกอะไรต่างก็เป็นเหตุหย่าเนี่ยผมไม่คนทำคดีเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้หญิงคนไหนเกิดมาหน้าอกเล็กอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วครับ นะครับนะครับไม่เป็นไรนะเราเป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปทำหน้าอกใหญ่ทำไปทำมาหน้าอกเน่า ต้องตัดหน้าอกทิ้งผัวเลิกเลยบอกว่าโอ้โหไม่มีอารมณ์ นะครับนะของไม่ขึ้นมั่งนกเขาไม่ขันจุกรูเนี่ยมีคดีนะครับที่เล่าให้ฟังนะเพราะนั้นก็อย่าไปทำเลย นะถ้าผัวคนนี้ไม่รักเรามึงก็เลิกกับกูไปเดี๋ยวกูหาผัวใหม่ คนที่เขาชอบของเล็กก็มีนะมึงชอบของใหญ่มึงก็ไปหาใหม่แล้วกัน นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังในชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้ครับอยู่ในสังคม ใครรักเราก็ไม่เกี่ยวต้องหน้าอกใหญ่อะไรต่างๆนะครับนะเพราะนั้นผู้หญิงจะมีผัวก็ถามว่าของกูแค่นี้ตกลงมึงจะเอาหรือเปล่าล่ะถ้ามึงไม่เอาก็ไม่ต้อง นะ เดี๋ยวของจะเสีย นะครับนะฮะนี่ก็ฝากไว้จุกรู้นะครับสบายๆกันนะครับ ใครมีคำถามก็ไปเอาเบอร์ที่หน้า Facebook กับ YouTube มีเบอร์อยู่ทั้ง02ทั้งมือถือ <coughs> นะครับสำนักงานผมเนี่ยก็ตัวผมเองก็เป็นผู้บรรยายกฎหมายเป็นเทรนเนอร์ให้กับแบงค์สอนกฎหมายสอนทวงหนี้สอนยึดทรัพย์สอนกฎหมายแรงงานกฎหมายคอมพิวเตอร์ นะนิติกรรมสัญญา กฎหมายทุจริตใครจะเชิญไปสอนอะไรก็ได้ นะครับสอนออนไลน์ก็ได้หมดอะนะสอนยังไงก็ได้ขอให้ได้เงินได้นะเพราะผมมาทำงานเพื่อเงินอยู่แล้วอุดมการณ์ชัดเจน ตรงไปตรงมา แต่ถ้าชุมชนอยากจะให้ไปสอนต่างจังหวัดบ้านนอก ก็จ่ายค่ารถค่าเครื่องบินค่าที่พัก ค่ากับแกล้มมาก็ไปได้แต่ตอนนี้ไปไม่ได้เพราะมันโควิด นะครับนะแต่ถ้าอยากจะให้สอนทางออนไลน์นะไม่ว่าชุมชนบริษัทก็ได้นะครับผมเป็นวิทยากรสอนทางออนไลน์ให้กับสถาบันการเงินส่วนราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็สมาคมชมรมหอการค้า สหกรณ์ต่างๆนะครับก็นะครับ <coughs> ก็เล่าให้ฟังอันนี้ก็เป็น นะ ธุรกิจของผมแล้วนอกนั้นก็เป็นเจ้าของสำนักงานนักสืบ ใครจะตามหาผัวหาเมียหาชู้อะไรก็บอก นะครับนะครับหรือที่ฟังนี่เป็นชู้กับผัวเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเป็นชู้กับเมียเขาหรือเปล่านะครับนะสืบหาพยานหลักฐานสืบหาตัวลูกหนี้สืบหาทรัพย์สิน นะสืบหาพยานสืบแหล่งสินค้าปลอมอะไรเนี่ยก็ได้ ก็เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ที่หน้าเพจ ถ้าสำหรับใครสนใจงานพวกสืบสวนสอบสวนอะไรพวกนี้ นะครับก็ทำมานานแล้วครับทำมาก็ น่าจะเท่าไหร่แล้วนะ30 กว่าปีแล้วตอนนี้จะ60แล้วเป็นทนายความมาก็36 ปีแล้วแก่แล้ว นะครับนะใครอยากจะขอความรู้อะไรก็เชิญนะมีเบอร์อยู่นะครับ